การแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก ลีก A กลุ่ม 3 นัดแรกคู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันของทีมชาติอิตาลี รับการมาเยือนของทีมชาติเยอรมัน ที่จะลงสนามในคืนวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน 2565 เวลา 1:45 น.ตามเวลาในประเทศไทย โดยผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีม ทีมชาติอิตาลีชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 นัด ส่วนทีมชาติเยอรมันยังคงมีผลงานที่ดีต่อเนื่องชนะ 4 และเสมอ 1ขณะความพร้อมของทั้งสองทีม ทีมชาติอิตาลีที่ล่าสุดเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับอาร์เจนตินามา 0-3 ในศึกแชมป์ชนแชมป์ฟินาลิสซิมาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมนี้เรียกตัวหลักมากันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นจานลุยจิ ดอนนารุม่า เลโอนาร์โด โบนุชชี นิโกโล บาเลลล่า จอร์จินโย ลอเรนโซ อินซิเย่ และมาโก แวรัตติ ส่วนทีมชาติเยอรมันนัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปถึงเดือนมีนาคมในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์กับเนเธอร์แลนด์ที่เสมอกันมา 1-1 โดยทัพอินซีเหล็กชุดนี้นำโดยมานูเอล นอยเออร์ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ นิคลาส ซูเล่ อิคาย กุนโดกัน คลาย ฮาวเวต โทมัส มุลเลอร์ มาโก ลอยส์ เลลอย ซาเน่ และติโม แวนเนอร์เกมนี้แม้ทีมชาติอิตาลีที่เล่นในบ้านอาจได้เปรียบเสียงเชียร์แต่ผลงานที่ผ่านมาหลังจากได้แชมป์ยุโรปก็ยังไม่สู้ดีนัก ชนะไปเพียงแค่ 2 นัด พร้อมยังพลาดตัวฟุตบอลโลก 2022 อย่างน่าเสียดายอีกด้วย กลับกันทีมชาติเยอรมันที่เก็บชัยชนะมาโดยตลอดและเพิ่งสะดุดเพียงแค่นัดเดียวคือการเสมอกับเนเธอร์แลนด์ 1-1 อย่างไรก็ดีเกมนี้เยอรมันดูน่าสนใจกว่าในทุกตำแหน่งบวกกับฟอร์มร้อนแรงและเกมรุกที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงกว่าอิตาลีที่กำลังเข้าสู่ยุคขาดแคลนกองหน้าและแนวรับยังถือว่ามีอายุพอสมควรจึงมองว่าเกมนี้สุดท้ายจะเป็นเยอรมันที่บุกมาเก็บ3แต้มแรกจากอิตาลีและเชื่อว่าน่าจะมีอย่างน้อย2ประตูในเกมนี้สำหรับเยอรมัน ส่วนการแข่งขันคู่อื่นๆของศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2565 อาร์เมเนียพบกับไอร์แลนด์เวลา 20 นาฬิกา ลิทัวเนียพบกับลักเซมเบิร์กเวลา 23 นาฬิกา ฟินแลนด์พบกับบอสเนียเวลา 23 นาฬิกา ฮังการีพบอังกฤษ 23 นาฬิกา ตุรกีพบกับหมู่เกาะแฟโรเวลา 1:45 น.มอนเตเนโกรพบกับโรมาเนียเวลา 1:45 น.